สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ จากร้าน Hair Infinity จังหวัดชุมพรนะคะ เดี๋ยววันนี้มิ้นจะมาพูดถึงเวลาเช็คความยืดหยุ่นของผมยืดนะคะ เป็นการเช็คน้ำยานะคะ น้ำยายืดว่าผมเรายืดหยุ่นแล้วหรือยังนะคะ อันนี้สามารถใช้ได้ทั้งผมยืดและผมดัดสปาเพิ่มเลยนะคะ ขั้นตอนแรกที่สำคัญนะคะของการยืดผมเนี่ยคือการเช็คเส้นผมนะคะ ว่าผมเราเนี่ยสามารถยืดได้หรือเปล่า ถ้ายืดได้เราเหมาะกับน้ำยายืด ตัวไหนความแรงของน้ำยาขนาดไหนนะคะ อันนี้เป็นตามคลิปนะคะ ในคลิปนี้เป็นขั้นตอนในการลงน้ำยาแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราทิ้งเวลาไว้สักระยะหนึ่งนะคะ ตามสภาพเส้นผมให้เรามาเช็คน้ำยานะคะว่า ทำให้ผมยืดหยุ่นได้แล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คความยืดหยุ่นของเส้นผมกันเลยนะคะ การเช็คความยืดหยุ่นอันนี้นะคะ เป็นวิธีที่มิ้นใช้ค่อนข้างจะบ่อยนะคะ หลายๆวิธี เวลาเช็คนี้เราต้องรูดน้ำยาออกก่อนนะคะ ออกนิดหน่อยนะคะ อย่างนี้ขั้นตอนแรก วิธีแรกนะคะ ไม่ใช่ขั้นตอนแรก เป็นวิธีแรกนะคะ เราจะเลือกเส้นผมมาประมาณ 1-2 เส้นนะคะ แล้วใช้วิธีการดึง เดี๋ยวมิ้นจะดึงให้ดูนะคะ นี่ ถ้าผมเราสามารถดึงได้อีก1เท่าตัวจากเส้นผมเดิมนะคะ แสดงว่าผมนั้นใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองกับวิธีที่2ดูนะคะ เราอาจจะ ต้องย้ายนิดนึงนะคะ ย้ายตำแหน่งนะคะ ไม่ใช่ผมตำแหน่งเดิมเนาะ โอเค อาจจะเปลี่ยนจุดนิดนึงนะคะ โอเค วิธีที่2อันนี้นะคะ เลือกผมมาสัก 2-3 เส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วรูดน้ำยาออกก่อนนะคะ แล้วใช้วิธีการพับนะคะ โอเค พับแล้วเรารูดเห็นไหมคะ โอเค พับแล้วรูดนะคะ เดี๋ยวมันจะให้ดูตรงปลายนะคะ ถ้าปลายเส้นผมตรงที่เราพับเนี่ย มันเกิดมุมอย่างชัดเจนแบบนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เราเปลี่ยนจุดด้วยนะคะ เวลาเช็คเนาะ เราจะไม่เช็คอยู่แค่จุดจุดเดียวนะคะ มิ้นจะหาที่เช็คประมาณ 3 จุดนะคะ อาจจะเป็นซ้ายขวาหรือตรงกลางอะไรเงี้ยค่ะ ใช้ประมาณ 3 จุด อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะ เป็นวิธีการมัดนะคะ วิธีการมัดเราจะใช้ผมประมาณ5เส้นนะคะ 5-6 เส้นนะคะ เราจะมัดไว้แล้วก็เอาหวีสอดไว้ตรงกลางมัดแบบนี้นะคะ โอเค แล้วถ้าผมเรานิ่งไม่ดีดตัวออกให้แนบกับหวีนะคะ อันนี้ถือว่าได้แล้วนะคะ เห็นไหม ผมมันจะแนบอยู่ในหางหวีเลย อันเนี้ยถือว่าได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวมิ้นจะแนะนำอีกหนึ่งวิธีนะคะ วิธีสุดท้ายอันนี้มิ้นจะนิยมใช้กับผมยืดโคนดัดปลายหรือผมดัดซะส่วนใหญ่เนาะ เราจะเลือกผมลูกค้ามา1กลุ่มนะคะ อันนี้จะใช้ผมเยอะที่สุดเลยนะคะ ในการเช็คของทุกรอบ เราจะใช้ผมมาพันกับหางหวีนะคะ พันกับหางหวีแบบนี้เลย ถ้าเกิดพันแล้ว ผมมันนิ่ง ผมมันไม่ดีดออกเห็นไหมคะ ผมมันไม่ดีดออก มันติดกับหวีเหมือนตอนที่เราพันอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่า น้ำยาใช้ได้แล้วนะคะ เห็นไหม ผมมันจะนิ่งเลย โอเค หลังจากที่เรา เช็คผมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ถือว่าน้ำยาทำงานเต็มที่แล้วเรียบร้อยนะคะ เราพาลูกค้าไปล้างผมให้สะอาดนะคะ อันนี้นะคะล้างเฉยๆเนาะ ล้างให้สะอาดเลย หลังจากนั้นเราก็มาลงน้ำยาโกรกสำหรับผมยืดนะคะ จากในคลิปนี้นะคะ มิ้นได้ลงน้ำยาโกรกสำหรับผมยืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มิ้นจะ โกรกแล้วก็หวีมาด้านหลังทั้งหมดเนาะ เห็นไหมข้างบน มิ้นจะหวีเสยมาด้านหลังทั้งหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมผลลัพธ์กันเลยนะคะ หลังจากโกรกครบเวลาตามน้ำยาของแต่ละแบรนด์แล้วนะคะ เราพาลูกค้าไปล้างลงครีมนวดให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนใครจะทำการเชื่อมแกนต่อหรืออะไรอย่างนี้แล้วแต่ ของทางร้านได้เลยนะคะ แต่อันนี้ มิ้นถือว่าอันนี้ขอข้ามไปเลยเนาะ อันนี้หลังจากที่เราทำกระบวนการยืดเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกสิ่งอย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ผลลัพธ์อันนี้เราจะใช้แค่เป่าเท่านั้นนะคะ เราจะเป่าให้ลูกค้าดูอย่างเดียวเลยค่ะ ในการเป่าผมยืดนะคะ เราจะเป่าลงมาตรงๆนะคะ พยายามเป่าจากบนลงล่างอะค่ะ พยายามเป่าช่วงโคนให้แห้งนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ เนี่ยเราจะเป่าลงมาตรงๆแบบนี้นะคะ ใช่ เราจะเป่าลงมาตรงๆอย่างนี้นะคะ เป่าจนแห้งเลยนะคะ เราจะไม่ได้ใช้การไดอะไรร่วมด้วยเลยนะคะ เห็นไหม เนี่ยเราจะค่อยๆเป่าอย่างเงี้ยค่ะ ตรงๆ ใช่ เป่าตรงๆเลยนะคะ เป่าจนผมลูกค้าแห้ง อันนี้เป็นการเป่าให้ลูกค้าดูเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นการ confirm ผลงานเราเลยนะคะ ว่า ผมเราจะไม่มีปัญหาเลยถ้าลูกค้ากลับไปสระเองในอนาคตนะคะ เราเป่าแบบนี้จนผมลูกค้าแห้งเลยนะคะ ตามจริงเป่าไม่นานนะคะ ประมาณสัก 10-15 นาทีผมลูกค้าก็จะเริ่มแห้งละ เราก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูผลลัพธ์กันเลยดีกว่าเนาะ ผลลัพธ์เป็นไงกันบ้างคะ เห็นไหมผมลูกนี่หลังจากเป่าแห้งเลยนะคะ ไม่ได้ไดอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่ได้ไดไม่ได้หนีบนะคะ ผมลูกค้าจะมีความเงาทิ้งตัวแล้วก็ เรียงตัวกันมากเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ตรงเลยนะคะ ตรงแบบธรรมชาติด้วย เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากกันใช่ไหมคะ งานยืดเนาะ ถ้าไงเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำผม ทำสีผม ทำเคมีอะไรเกี่ยวกับร้านทำผมนะคะ คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ เดี๋ยวมินจะทำคลิปมาตอบนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ